แฮมิลตันอ่ะ เขาไปสำรวจมาว่าคนที่ชื่อฟุกอะมีแนวโน้มที่จะเป็นเกย์
เรื่องเรื่องของเขา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่หรอ
มหาลัยแฮมิลตันบอกกูมา
แล้วเขาบอกไหม
แบบ
คนคนที่ไปสำรวจเขาชื่อว่าเคนเคนดิกรามา
มหาลัยแฮมิลตันอยู่อยู่อยู่ไหน
อยู่อุทัยอุทัยใช่มันมีวิทยาเขตอุทัยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะมึงบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ย
เอ้าผลสำรวจอ้าวไม่เชื่อลองไป search เคนดิกรามา
ไอ้เหี้ยไม่เจอ
มึง search มึงก็โง่อะ
เฮ้ยเอาตาย
ไอ้เชี่ยนี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็เคนดิกรามาไอ้เชี่ย
ไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
not like us อะเชี่ยนี่มาโอ้ยเจ็บไอ้สัตว์
ยังปล้องเลยอ่ะ
อยากจะตีเหล็กแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ไอ้สัตว์มันเปลืองยา ไอ้เชี่ยนี่
เจ็บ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 
อุ้ย
ถามมันบอกแล้ว
ไอ้โฟก
เหี้ย ไอ้เหี้ยหนี
ไอ้เหี้ยอย่ามาบ้องกู โอ้ย
ตายที่
เกาะกูพังหมดแล้ว
เหี้ย
หมวกกูก็พังไอ้เหี้ยพังแม่งให้หมด
แล้วผลสำรวจจากมหาลัยแฮมิลตันได้บอกป่ะว่าคนพูดมากจะโดนอะไรมหาลัยแฮมิลตันได้สอนเหรอวะ
ก็เอาก็แฮมิลตันอ่ะเขาบอกว่า
บอกว่าไง มึงยิงกันนะมิอะไรวะ
เฮ้ยหยุดหนีกูจะตายแล้วเนี่ย
เป็นไงไอสัตว์มหาลัยแฮมิลตันมึงอะ
คุยห้าวิกูตายเลยไอ้สัตว์
แฮมิลตันไม่สอบมึงเอาตัวรอดเหรอ
รอดยังไงกูโดนลุมอ่ะไอ้เหี้ย